ดึงน็อตแอป อ่ะเสร็จแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมเกิง G-Force นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกียร์สีม่วงๆแบบนี้แน่นอนยี่ห้อนี้มันคือเกียร์ของ Toyota บ้าบอที่สุดนะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่คือเกียร์ Acuity นะครับ แต่เป็น Stage สามนะครับ เป็นสำหรับ Civic Type-R นะครับ นี่ก็คือก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเคยดูเราจะเห็นตัวที่เป็น Stage สองนะครับ ซึ่ง Stage สองเนี่ยก็คือการเปลี่ยนเอ่อไม่ว่าจะเป็นพวกสปริงพวกนี้นะครับ เปลี่ยนระยะมันให้มันเป็น short shift สั้นขึ้นนะครับ เปลี่ยนตัวบูทยางต่างๆ ให้กลายเป็นอลูมิเนียม เพื่อให้เข้าเกียร์มันกระชับมากขึ้น สนุกมากขึ้นจริงๆ อันนั้นผมว่าก็ดีมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าในเมื่อเขาออกตัวใหม่ เปลี่ยนสิครับ เดี๋ยวเราจะมาถอด Stage สองกันนะครับ เราจะมาใส่ Stage สาม ตัวนี้ก็คือ Acuity นะครับ Short Shift ที่เปลี่ยนทั้งตัวนะครับ ของเดิมตัวตรงนี้เนี่ย housing case มันจะเป็นพลาสติก อันเนี้ยก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวแบบนี้เลย ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันจะสามารถปรับตั้งได้ละเอียดกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เพราะรุ่นก่อนหน้านี้คือจะเป็นแค่โครงเดิม อันนี้เปลี่ยนทั้งโครงนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเนี่ยมันจะมีเลเวลอยู่ สั้นสั้นยาวขนาดไหนนะครับ ระยะของเกียร์ short shift ตรงเนี้ยเลื่อนลงมาขึ้นลงได้ เราอยากปรับตัวเกียร์ให้เอียงเข้าหาตัวเรามากน้อยในตำแหน่งของเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามอะไรเงี้ยเราสามารถ adjust ตำแหน่งได้นะครับ adjust เรื่องความสูงได้อีกว่าเราอยากให้ก้านเกียร์เนี่ยมันขึ้นมาสูงเลเวลไหนนะครับก่อนที่เราจะใส่หัวเกียร์ ซึ่งมันก็จะสามารถ customize เป็นเฉพาะของคนนั้นๆไป บางคนตัวสูงตัวเตี้ยถูกไหมครับอาจจะแขนยาวแขนสั้นระยะที่ถนัดอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยทำให้มันสามารถปรับเข้าหาคนขับได้แบบทุกรูปแบบเลยเยื้องซ้ายเยื้องขวาฐานมันเป็นรูแบบ ทำได้ทุกอย่างนะครับนี่คือ Stage สามเดี๋ยวเราจะไปใส่กันบนรถคันเดิม คันนี้อีกแล้วนะครับนี่คือรถของ พี่เต้นะครับคันเดิมนะครับเขาเพื่อนก็จะถามว่า G-Force ไม่ทำ Civic Type-R คันอื่นบ้างแล้วครับมีครับแต่คันอื่นผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเป็น YouTube ให้เพื่อนๆดูกันเพราะคันนี้เราจะมีของอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็เลยเลือกที่จะถ่ายบนคันนี้เป็นหลักแล้วกันเนาะ อ่ะแล้วก็ยังไม่จบที่ Acuity นะครับก็ยังมีนี่นะไฟหน้าสุดหล่อจาก Alpharex นะครับของอเมริกาก็จะเป็นไฟหน้าที่เราเห็นในเขาสปอนเซอร์ให้กับรถแข่งที่เมืองนอกเวลาแข่งในสนามและพวก Civic Type-R ในส่วนใหญ่ก็จะใส่ไฟหน้าตัวนี้ซึ่งมันมีตัวเลือกสองตัวนะเพื่อนๆมันจะมีรุ่นที่รมดำแบบนี้เลยนี่ผมเลือกรมดำมาผมรู้สึกว่าอยากให้มันดูเส้นสายมันดูน้อยมันดูไม่โดดไม่งั้นตามันเหมือนมีคนแบบขีดอายไลเนอร์ที่ข้างล่างแบบ มันโดดไปอ่ะกับรถผมว่าให้มันดำดีกว่ามันจะดูดุกว่านะครับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยมันก็คือ เส้นนี้ไฟที่เป็น daytime running light ครับจะกลายเป็นสีขาวอันนี้เป็นสี smoke สีดำมามันจะมีสองรุ่นนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันบน Civic Type-R FL5 คันนี้ของพี่เต้กันไปใส่ขึ้นมาน่าจะหล่อน่าดูเลยไฟหน้าโคตรสวย คร่าวๆนะครับแต่เราจะดูกันว่าไฟหน้าเราจะทำบริเวณที่รถมันยกประมาณนี้ใช่ไหมครับแสงสว่างมันจะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะติดเทปกันเราจะพยายามทำโคมไฟใส่เข้ามาแล้วให้แสงมันอยู่ ประมาณความสูงเท่าเดิมจะได้ไม่แยงตาเล็งกลับมาตอนใส่ไฟเสร็จให้มันเท่าเดิมนะ อ่ะ ดึงกันชนหน้ากันนะครับอันนี้ต้องระวังหักอันนี้มีเขี้ยวเราต้องยกขึ้น ปึ๊บถ้าง้างออกไปก็เรียบร้อยแน่นอน ไม่เคยถอดนี่ไม่เคยถอดจริงครับก็ค่อยๆถอด ไม่ยากหรอกแค่ไฟหน้าเอง อันนี้คิดเองนะครับเพราะว่าเราดึงไฟหน้าออกใช่ปะมันมีอันนี้ขาเกี่ยวกันชนข้างบนอยู่ ถ้าเราใส่กลับไม่ที่เดิมเดี๋ยวกันชนก็ไม่แนบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเรา mark มันไว้ก่อนว่าเราจะเอาเท่านี้ใช่ป่ะครับแล้วเราก็ มาถอดพลาสติกตัวนี้ออกกันเผื่อมันติดกับโคมอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันต้องถอดหรือเปล่าแต่ว่าเรา safe ไว้ก่อนดีกว่า สบายใจ ปึ๊บอ๋ออ๋อโอเคไม่จำเป็นต้อง mark นะครับที่มัน fix ที่เดิมแต่ไม่เป็นไรเรา safe ไว้ก่อน เนี่ยดึงออกยังไงก็ปลอดภัยพลาสติกไม่แตกยกโคมหน้าออกกัน อึ๊บมันมีเขี้ยวอยู่ อ่ามันมีเขี้ยวล็อกกับแชสซีอยู่ใส่ยังไงก็ตรงที่เดิมนะ นะครับมีเขี้ยวเนี่ยพี่แพรมีเขี้ยว ปึ๊บ มีเขี้ยวอันนี้ก็มีเขี้ยวยกขึ้น นี่ก็มีเขี้ยว ปึ๊บ อ่ามาแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้วโอ้อันนี้ไม่ถอดนะหักแน่ๆโอเค เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือโคมเดิมนะครับแต่เราจะไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น Alpharex กัน จริงๆของเดิมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ Alpharex เท่กว่า อ่ะแล้วเพื่อนๆเห็นคันนี้นะครับมันมีอะไรบ้างเรามาดูกันคร่าวๆนะครับก็จะมี Oil AirTech นะครับ Intercooler AirTech นะครับแต่คันนี้พ่นว่า G-Force นะครับกรองอากาศ Infinity ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อนๆเข้าไปดูใน อัลบั้มของ YouTube เราได้นะครับจะมี YouTube มีมี playlist เต็มไปหมดเลยนะครับที่เป็นของ FL5 คันนี้ทุกชิ้นก็จะมี YouTube อยู่ในนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆลองฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปลองดูกันได้ในช่องเรานะครับมีให้ดูเพียบเลยกับกับ FL5 เดี๋ยวไปเอาโคมหน้าใหม่มาเทียบกันก่อน นะเราต้องย้าย bracket ตัวนี้นะครับจากของโคมเดิมเนี่ยไปที่ตัว Alpharex ก่อน ก็จะมีน็อตเบอร์สิบ สองตัว เราก็ต้องย้ายเกลียวย้ายท่อนนี้ไปนี่ โอเค เอาไปยึดตรงนู้นอ่าเกลียวอยู่นี่ที่เดิมเกลียวช่างมันเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือหน้าตา คร่าวๆผมอยากให้ดูนี่ของเดิมใช่ป่ะมาดูนี่กันดูนี่กัน ไอ้ชา แวบ เท่ป่ะ สว่างกว่าเดิมไหมอยากรู้เหมือนกันนะน่าจะสว่างนะ น่าจะสว่างมากเลยอ่ะอันนี้ของเดิมเราไม่ใช้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือเราก็จะเช็ดนะครับก่อนที่เราจะทำการ แรปห่อกลับเดี๋ยวเราเอาอันนี้ปิดก่อนเดี๋ยวเราเอาเทปพลาสติกใสเรามาห่ออีกทีหนึ่งนะครับของเดิมคือบางคนผมเห็นแบบ แม่งเอ้ยเก็บของเดิมให้ลูกค้าแบบ ทิ้งทิ้งขว้างๆมากอ่ะแบบไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ยเขาเปลี่ยนของใหม่ของเก่าเขาไม่ได้จะทิ้งซะหน่อยใช่ไหมมันก็ไม่ได้เสียเราก็ห่อให้มันดีๆนะครับเดี๋ยวไปห่อให้พี่หน่อยนะพันสวยๆนะครับอันนี้คือที่เรายึดกันชนหน้าเมื่อกี้เลยครับมันยึดเป็นส่วนที่ยึดกันชนหน้าแล้วก็เอาย้ายกลับมาใส่ที่ ไฟของ Alpharex นะครับ เออมีร่องมาให้หมดเลย เป๊ะ ใส่ของเดิม อันนี้สายไฟเดิมนะครับก็จะมีแคมมาให้ซึ่งแคมตัวเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะรัดเข้าไปกับที่ โคมไฟมันมีขามาให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิมหมดเลยสายไฟนี้เราระวังมันทับนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไป ปึ๊บ เข้าปุ๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โหพอดีเป๊ะ ตรงนี้มีเขี้ยวอีกหนึ่งเขี้ยวเป๊ะ ไอ้ชา อันนี้ใช้น็อตเดิมนะครับตามตำแหน่ง ของเดิมตรงนี้เป็นสีเงินข้างบนเป็นสีดำ ก็ใส่กลับให้มันถูกตามตำแหน่ง นี่นะครับก็มีปลั๊กทุกอย่างใช้ของเดิมเสียบนะครับแม้กระทั่งนี่มีแคมมีตำแหน่งของขามาให้นะครับเก็บ ปุ๊บเข้าที่เดิมหมดนะครับอันนี้เป็นสายไฟที่ต่อเพิ่มมาก็ ต่อแค่ตัวผู้ตัวเมียเสียบเข้าไปนะครับแต่มันจะมีชุดสายไฟอีกครับซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรมันไม่ได้บอกอะไรมาสักนิดนะครับนี่มีสายไฟยวงนี่อีกแต่เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเสร็จให้สองข้างก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าฟังก์ชันมันมาหมดไหมเผื่อมันอาจจะเป็นแบบสำหรับ เอฟ อี หรอสำหรับรถบ้านหรออะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าว่ามันเอามาไว้ให้เราทำอะไรกันแต่คร่าวๆก็เนี่ยครับประมาณนี้หน้าตาก็เทียบกับของเดิม ดูดีว่ะแล้วเราก็เอาเจ้านี้ใส่กลับกันนะครับเราก็ทำให้ มันไม่ช้ำไม่เสีย อ่าไม่หัก สวยๆ อ่ะเปิดฮะเปิดฮะ อาจา เฮ้ยมันจะวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับมาแล้วเฮ้ยโอ้กระพริบด้วย นี่นะเปิดให้ดูกัน ปึ๊บ มานี่ก็เป็นไฟ ปกตินะครับไฟหรี่พอเป็นไฟสูงอันนี้คือไฟสูง อ่าให้เพื่อนๆดูกันระหว่างซ้ายกับขวาของใหม่กับกับของเดิมนะครับอันนี้ไฟเลี้ยวผมเปิดเป็นไฟฉุกเฉินให้ นี่ อ่าสวยคนละแบบ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ใส่เสร็จแล้วนะครับก็มันสูงกว่าเดิมเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้ของเดิมคือเราไม่ได้ขยับลิฟต์ไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ใต้เส้นเหลืองนะครับนี่มันขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวเราไปขันปรับตั้งความสูงของของของแสงกัน เตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลง เสร็จแล้วนะครับนี่คือสายไฟนี่เราให้ดูกันเราเก็บเรียบร้อยนะครับบนบริเวณปลั๊กก็พันเทปเก็บไม่มีอะไรห้อยลุงลังนะครับสวยงามเรียบร้อย เสร็จปุ๊บมาดูกันดีกว่าปิดฝามาหน้าเป็นยังไง ไอ้ชา สวย ตอนแรกแอบดูแปลกๆนิดนึงนะครับตอนยังไม่ใส่กันชนแต่พอใส่กันชนแล้วเออสวย ที่สำคัญแม่งโคตรสว่างมาเรามาเปลี่ยน Acuity กันต่อนะครับไฟหน้าเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือให้เพื่อนๆดูก่อนว่าจริงๆของเดิมเนี่ย stage สองเนี่ยมันก็คือ เนี่ย โหโคตรสั้นแล้วนะครับโคตรสั้นแล้วแบบ feel แม่งดีมากแล้วอะ มาเดี๋ยวเราลื้อกันแต่ให้เพื่อนๆเห็นภายในนี้ที่เป็นคาร์บอนนะครับอันนี้ของ Axis นะครับก็มีคลิปอีกเหมือนกันนะครับลองไปกดลิงก์ดูกันได้นะครับก็จะเป็นภายในที่กลายเป็นคาร์บอนทั้งหมดพวกนี้เป็นงานครอบทับของเดิมนะครับแต่ว่าความเป๊ะเขาเนี่ยคือบอกว่าสวยมากนะครับทั้งเนี่ยผ้าเรียงกัน เนียนกริบมาเดี๋ยวเราลื้อออกกันนะครับก่อนที่จะไปใส่เกียร์ชุดใหม่เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูกเลื้อออกไปหมดเลยหมดเลยพูดไม่ชัดหมดเลยไป เริ่มกันครับ เริ่มจากถอดอันนี้ออกนะครับ อันนี้ก็คือ stage สองที่เราเคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็จะจริงๆตรงนี้ก็จะมีบูทนะครับเพื่อของเดิมเป็นยางอันนี้ก็จะทำเป็นอลูมิเนียมมาเพื่อให้มันกระชับขึ้นนะครับแต่นี่พอดีผมถอดออกนะครับแล้วก็ พวกสปริงพวกขาพวกนี้ก็คือจะเปลี่ยนไปนะครับแต่อันนี้ก็จะเปลี่ยนสปริงอีกเช่นกันนะครับแต่อันนี้เอ่อมันจะมีความแข็งให้เลือกครับแต่นี่คือผมเลือกเป็น standard ที่เขาเป็นแบบที่เขาที่เขา recommend มา มันจะสามารถเลือกได้อีกครับว่าเราอยากให้มันแข็งขึ้นกว่านี้ตัวแข็งขึ้นเนี่ยก็คือเอ่อเวลาที่เราเข้าเกียร์เนี่ย สปริงที่มันต้านตรงนี้ครับคือส่วนที่มันกระชับขึ้น firm ขึ้นแล้วเราทำให้รู้สึกว่าเกียร์มันแบบเฮ้ยมันแน่นมันไม่ได้หลวมๆเพราะของเดิมสปริงตรงนี้มันหลวมมากอันนี้ที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ยคือจริงๆเนี่ย เนี่ยนี่ก็แข็งแล้วครับนี่ก็ feeling ดีมากแล้ว แต่อันนี้คือก็จะสามารถปรับตั้งได้มากกว่าด้วยแล้วก็ feeling โอ้อันนี้ firm กว่าอีกอ่ะอืมโอ้อันนี้ firm กว่ารู้สึกได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยของเดิมใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นรูซี่ที่น็อตจะ fix ใช่ไหมครับบริเวณฐานเกียร์เนี่ยตัวเนี้ย ก็จะเป็นรูที่สามารถปรับองศาได้อ่าเราสามารถใส่เข้าไปแล้วเราก็เลื่อนได้องศาที่เราอยากได้นะเพื่อให้มันเข้าใกล้ตัวหรือไกลตัวออกไปนั่นเองนะครับจริงๆมันจะอยู่หน้านี้ท่านี้อ่ะของจริงมันจะอยู่ท่านี้ อ่าแล้วเวลาเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปของเดิมอันเนี้ยก็ไม่สามารถปรับได้ใช่ไหมครับระยะมันจะ fix มาอันเนี้ยมันก็จะสามารถทำให้เราสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้อยากได้ความสูงเท่าไหร่อยากได้ใกล้ตัวไกลตัวเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็สามารถปรับได้อีกจุดหนึ่ง เท่ไหม โคตรเท่เลยอ่ะและอีกจุดหนึ่งที่ปรับได้นะครับนี่ก็คือระยะตัวนี้เวลาเป็น short shift นะครับเขาก็คือชดเชยกระเดื่องตัวนี้มาให้แล้วหนึ่งตัวนะครับนี่ก็ของ Acuity นะ เป็น stage สองอ่ะตัวนี้ก็คือสามารถใส่เข้าไปแล้วทำให้ระยะที่เขาไปส่งคันเกียร์ตรงนี้มันเปลี่ยนไปซึ่งมันทำให้มันเข้าเกียร์แล้วมันกระชับขึ้นตัวนี้ก็เหมือนกันอ่ะแต่ตัวนี้กลายเป็นเราสามารถปรับได้ก็คือเราเอาหกเหลี่ยมเข้าไปเนี่ย adjust ได้เนี่ยครับเขียนอยู่เลยว่าตัวนี้คือ เกียร์ adjustment screw นะครับก็คือเราขันแล้วเราก็ปรับระยะคือแม่งปรับ จริงๆแล้วอ่ะให้ดีที่สุดนะอันนี้คือควรจะมีเจ้าของรถมานั่งกับผมแล้วเจ้าของรถก็มานั่งเข้าดูว่าแบบเฮ้ยชอบ feeling ประมาณนี้ชอบเกียร์ว่างอยู่ประมาณนี้เกียร์หนึ่งอยากให้แบบเออเอียงตัวชิดเข้ามาหน่อยนะไม่ได้หักหักออกไปไกลมืออะไรเงี้ยคือมันสามารถเล่นได้ทุกอย่างนะครับจริงๆคือแต่อันนี้เจ้าของคือ เอาเลยครับได้ครับเนี่ยแล้วก็เขาให้มาหมดเลยนะเพื่อนๆก็จะมีนี่เห็นไหมตรงนี้มีฐานที่เอาไว้ยึดสายไฟของเดิมใช่ไหมครับซึ่งของเดิมเป็นแบบนี้ อ่ะครบหมดเลยเห็นปะอันเนี้ยมีรูเก็บสายไฟอันเนี้ยก็มีที่เก็บสายไฟทุกอย่างทำมาเหมือนเดิมหมดนะครับแต่จากพลาสติกเนี่ยกลายเป็นอลูมิเนียมที่แบบงานดูดีมาก สวยจริงๆครับเดี๋ยวเราประกอบคร่าวๆก่อนขึ้นบนตัวรถนะครับก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวเลเวลที่เป็นความสูงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่ากันไปนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้มาให้นี่ดูหน้าตา มีบากมีร่องมานะครับเราก็เอามาอุชะปะแม่ มีบากมีร่องมานะครับแล้วก็มาใส่นี่ ปึ๊บเข้ามาเท่ากับว่าแล้วเราเวลาขันบีบจากฝั่งนี้ พลิกกลับมาครับนี่ น็อตก็จะจมอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ มีร่องเมื่อกี้บีบเพื่อเราปรับตั้งเนี่ยเขาจะมีเขียนว่า Height Adjustment นะครับขันที่สิบนิวตันนะครับเดี๋ยวเราขันตาม torque ที่เขากำหนดเลยดีกว่า ชัวร์ๆสวยๆ โอเคขันตึงมือนิดเดียวก่อนนะครับมาเดี๋ยวเราไปประกอบบนรถกันผมเชื่อว่าอันนี้คือนี่เลยนี่ มีบูทมาให้นะครับเนี่ยจะเป็นฐาน อ่าซึ่งสามารถเลื่อนได้อ่ะนะครับเรามาติดตั้งกันก่อนอื่นเราก็ต้องร้อย ใช่ตัวนี้น่าจะอยู่ข้างในนะครับนี่คือเอ่อมียางมาให้นะครับเดี๋ยวนะ โหยพอถึงเตี้ยสุดดูดิมีกันหล่นอะสมมติเพื่อนๆแบบนั่งอยู่ใช่ป่ะแล้วเราเป็นตอน adjust อะแล้วเราคลายตัวนี้หลวมอะ เฮ้ยล่วงลงไปก็ไม่หล่นมีลูกปืนล็อกอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ยคิดมาแล้ว ผมชอบอ่ะ ผมชอบเวลาของที่แบบเขาทำมาแล้วมันดูมันดูใช้ความคิดอ่ะ อืมโหเขามียาง support ตัว โอ้โหโคตรดีอะอยากให้ดูมากเลยดูนี่ดูนี่อ่ะนี่นะครับ ใส่มาแล้วซูมมาครับกล้องนี่ อันนี้มียางตัวหนึ่งนะครับ แข็งๆ อันนี้คือเอามา support ตัวสลิงเกียร์ให้เวลาที่เราโยก และยางมันแบบให้ตัวได้น้อยอ่ะ คือให้มัน firm ให้มัน firm มากๆอ่ะ คือแบบเฮียแม่งคิดเยอะมาก โคตรชอบเลย เอ่อ position เมื่อกี้ที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็จะมี A B กับ C ถูกไหมครับ รถที่ขับพวงมาลัยขวาเนี่ยเขาบังคับว่าขอไม่ B ก็ C นะครับ ถ้าเป็นรถพวงมาลัยซ้ายก็สามารถไป A ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย A B C ข้อแตกต่างก็คือการเยื้องนิดเยื้องหน่อยของเขาตรงนี้ ซึ่งมันมีผลกับการที่เวลาเราประกอบตัวคอนโซลตรงนี้ขึ้นมา ถ้าเราเป็นรถพวงมาลัยขวา แล้วเราอยากใช้ A การที่เราใส่ทุกอย่างกลับเข้าไปเนี่ยการที่เราเลื่อนเกียร์มันอาจจะไปถูกับตัวบริเวณคอนโซลที่เป็นร่องของกระปุกเกียร์ครับ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเกียร์ชุดนี้อยากรถคันนี้อยากเอาไว้ลงสนาม เกียร์ชุดนี้เซ็ตเพื่อไปลดลงสนาม แล้วเรารื้อคอนโซลพวกนี้ออกทั้งหมดเลย พอเรารื้อออกทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถเลือกใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น A B หรือ C นะครับอ่ะแต่นี้เราจะเซตเป็นรถบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกที่เป็นตำแหน่งที่เป็นกึ่งกลางของตัวรถนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เป็น B position นะครับ พอเราได้ตำแหน่งที่เราอยากได้เนี่ยเราก็จะเอาประแจปอนนะครับ มาขัน torque ไขว้กันตามที่โรงงานกำหนดนะครับเขามีค่าอยู่ มันไม่ได้แน่นจนเอาเป็นเอาตายนะครับ มันแน่นแค่ประมาณหนึ่งโอเค อันนี้เราขันกันที่ B position นะครับ อืมล็อกเข้าไปแล้ว Acuity Stage สามเนี่ยมันก็จะจับปรับได้ทั้งหมดประมาณ สี่ จุดหลักๆนะครับ สี่ จุดเนี่ยก็คือเอ่อหนึ่งก็เป็น A B C ที่เมื่อกี้เราพูดกันนะครับ เป็นในการเยื้องตัวฐานเกียร์ แต่ว่ารถพวงมาลัยขวาสามารถใช้ได้แค่ B กับ C นะครับ จุดที่สองนะครับก็จะเป็นความสูงของเกียร์ตัวนี้ ซึ่งเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ อยากให้หัวเกียร์อยู่สูงหรืออยู่เตี้ยนะครับ ก็มีเลเวลแล้วแต่เราเราเลื่อนได้หมดนะครับ จุดต่อมานะครับ จุดที่สามก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เราสามารถปุ่มตัวขันเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวา คือเราสามารถขันตัวนี้เป็นเกียร์ throw นะครับ คือสามารถ adjust ตรงนี้ได้ adjust ตรงนี้ได้แล้วผลที่ได้คืออะไรครับ เมื่อผมเอาขึ้นมาข้างบนนะ ผมเอาขึ้นมาข้างบนผมล็อกปุ๊บเนี่ย การเข้าเกียร์ในจังหวะที่เราโยกไปแล้วขึ้นหนึ่งกลับลงมาแล้วไปตรงกลางไปสองไปห้าในมุมเนี่ยครับ มีมุมที่โยกเยอะ แต่พอเราปรับกลับกันนะครับ ปรับลงมาปุ๊บเอาลงมาอยู่ล่างสุดนะครับ ผลที่ได้ก็คือ ชิดมากชิดแบบชิดแนบสนิทสุดๆเนี่ยคือถ้าเมื่อกี้เราเห็นนะมือผมนะจะโยกแบบโยกไปโยกมาได้เลย แต่พอเอาเลื่อนลงมาตรงเนี้ยดูดิโหคือชิดแบบโคตรชิดไปเลย แล้วส่วนตัวด้านล่างนะครับ ตัวต่อมาก็จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวปรับตรงนี้นะครับอ่าเป็นเกียร์ throw เหมือนกันนะครับ แต่อยู่ในมุมที่ถ้าสมมติผมอยู่ล่างสุดนะครับอ่าเอาลงมา อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องของความ firm เวลาจังหวะที่คันคันส่งด้านล่างอ่ะมันดันคันเกียร์เข้าไปดันอ่ะมันชดเชยระยะเข้าไปครับแต่พอเนี่ยพอดันกลับขึ้นมานะพอดันให้ตัวนี้สูงปุ๊บ นะครับดันตัวนี้สูงสุดปุ๊บ feeling ที่ได้ก็จะกลายเป็น นุ่มๆนุ่มๆอารมณ์เหมือนเหมือนรถบ้านอารมณ์เหมือนรถบ้านอันนี้คือถ้าแบบหุ้ยไม่อยากได้เกียร์ที่มันแบบดูแน่นมากออกแรงเยอะนะครับมันก็จะกลายเป็น feel ที่อ้าวเราทำให้มันชิดได้อันนี้คืออันนี้ชิดเยอะชิดนะชิดได้แต่นุ่มกับเราอยากให้มันห่างแต่แข็งหรือชิดแล้วแข็งหรือแบบทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างนี่แม่งคือเกียร์ที่เป็น customize สำหรับ ได้ทุกคนอ่ะคือถ้าบางคนมาขับ Acuity แล้วอาจจะแบบ ผมรู้สึกเกียร์มันแข็งไปครับแค่นี้เลยครับ เลื่อนปรับเอาละครับก็เปลี่ยน feeling นั้นเปลี่ยน feeling มันได้เลยแบบ เฮ้ยแม่งดีมากอะนี่แม่งอยากได้เพราะ เอฟ แอล อยากได้ FL5 เพราะ Acuity เลย โคตรดีถ้าผมมี FL5 ผมเปลี่ยนก่อนท่อเปลี่ยนก่อนกองเปลี่ยนก่อนทุกอย่างนี่แม่งขับทุกวันขับแล้วแบบ โอ้โห ดูดิ สุด สุดของแม่งสุดจริงยอมเลย ยอมวิศวกรเลยอะ เนี่ยผมยื่นสุดนะผมว่าเราเอาอาจจะไม่สุดมากสุดมันอาจจะเกียร์มัน firm ไปนิดนึงนะครับเนี่ยยื่นลงมาสักประมาณหนึ่งเนี่ยโอ้ยสั้นและกระชับแบบกึบกับเลยอะ อือหือ บางคนอาจจะบอกว่าเข้าเราไม่ชอบก็ได้ถ้าสำหรับคนที่ชอบขับรถสบายๆอันนี้จะเป็นขับรถแบบ จะมันตลอดเวลาหนึ่งสับสองยัด โคตรดี เมื่อมันปรับได้เยอะขนาดนี้นะครับคำถามต่อมาก็คือ พี่เต้ครับพี่เต้เจ้าของรถครับพี่จะให้ผมตั้งแบบไหนครับผมประกอบแล้วมันจะตั้งยากนะครับ ผมเอาเป็นที่ผมชอบแล้วกันนะครับพี่เต้นะครับอันนี้เป็น feeling ที่ผมชอบแล้วกันนะ เอานี่แหละกูเอาแข็งสุด โคตรมัน กูอยากให้ทุกคนได้ลองจริงนะ เมื่อเราได้ที่ชอบที่ชอบนะครับเราก็ ขันปอนซะหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าขับขับอยู่แล้วเลื่อนก็จะเป็นกลายเป็นขับขับอยู่แล้ว feeling เกียร์มันเพี้ยนไปนะครับซึ่งโรงงานก็จะมีนิวตันมาให้นะครับว่าอยากได้ประมาณไหนเราก็ โอเคครบทุกตัวนะครับ โอ้ยฟิน ประกอบกันดีกว่านะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้โอ้แม่ง ประเสริฐโคตรๆเลยอะอ่ะเนี่ยครับก็จะมี ที่อยู่ของสายไฟให้นะครับนี่ก็จะมีที่ล็อกมาของเดิมสายไฟเดินมาท่าไหนนี่ เก็บได้ทุกอย่างที่เดิมเป๊ะๆใครอยากให้แบบไม่อยากจะใช้ตรงนี้แล้วก็รื้อออกหมดเลยครับสายไฟก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นแบบซิ่งแต่ผมว่า อันนั้นก็ดิบไป โอเค นี่ก็คือใส่ถุงเกียร์ได้เหมือนเดิมนะครับหัวเกียร์นี้เราเลือกได้นะครับอันนี้พี่เต้เลือกเป็นสีดำนะถ้า Acuity จริงๆอาจจะเป็นสีม่วงหรือเป็นไทเทก็เลือกได้หมดนะบางทีหัวเกียร์แพงมากนะครับถ้าเป็นไทเทเนียมคือแพงมากแต่นี้ก็ feeling ผมว่าก็กำลังดีนะสีดำก็ดูแบบเกินๆกับ interior รถดีแบบ โหแม่งสุด สุดยอดจริง โอ้โห เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น episode ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับกับรถพี่เต้คันนี้ต้องขอบคุณพี่เต้มากๆนะครับไว้ใจเรากับ FL5 คันนี้คือ ทุกชิ้นจริงๆนะครับนี่ก็คือ ฮ่าเสร็จแล้วอ่ะมันก็คือเกียร์ stage สามนะครับถ้าเอาแบบจริงใจ กับเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่เคยใส่ Acuity ผมก็จะบอกว่า ข้าม stage สองไปซะนะครับแต่อันเนี้ยคือ feeling ที่มันได้แบบนี้นะครับนี่มันคือสองบวกสามนะครับคือคือมันมีตัวที่อีกสองลูกนะครับที่อยู่ในเกียร์ที่มันมากับ stage สองนะครับซึ่งอันนั้นเราใส่ไปแล้วเราไม่ได้ถอดออกนะครับอันนี้คือเป็น stage สามบวกกับเกียร์ลูกนั้นด้วยนะครับกลมๆอีกสองลูกที่ทำให้ เวลาเข้าเกียร์แล้วมัน firm ขึ้นจากของเดิมที่เป็นยางกลายเป็นอลูมิเนียมนะครับอันนี้คือ ครบทุกชิ้นนะครับของ Acuity แล้วนี่คือ ผมบอกเลยว่านี่คือ must have item สำหรับ FL5 ซื้อเถอะครับผมว่านี่คือสิ่งที่แม่งมีความสุขตอนขับรถเกียร์กระปุกซื้อรถเกียร์กระปุกมาแล้วขับเกียร์หลวมๆห้อยๆย้อยๆแบบ นี่มันคือคนละคันความรู้สึกคือแบบ สนุกอยากขับทุกวันนี่นั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่อยากลุกเลยเนี่ยนั่งเข้าเกียร์เล่นมานี่นั่งมานานแล้วเนี่ยงานการไม่ทำนั่งเข้าเกียร์อ้าวเสร็จแล้วนะครับอันนี้พวงมาลัย เจ คิว คือในคลิปก่อนหน้านี้เคยมีไปแล้วนะครับเบาะก็จะเป็น Recaro Podium นะครับอันนี้พี่เต้เขาหุ้มไว้นะครับก็คือกันเลอะทุกอย่างเลยตัวเซ็นเซอร์ทุกอย่างย้ายมาอยากเห็นว่าเราทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ทำงานเนียนขนาดไหนย้อนกลับไปดูคลิปกันได้นะครับใน FL5 list ของเรามี playlist อยู่นะครับพวกเกียร์ทั้งหมดต่างๆนานานะครับทุกจุดที่เป็นจุดที่เป็นน็อตยึดนะครับเราขัน torque ตามที่ manual กำหนดทุกตัวนะครับ ไม่มีกิ๊บตัวไหนหักไม่มีอะไรเสียเลยนิดเดียวเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force เชื่อผมโคตร เนียนผมทำงานผมว่าเนียนเหมือนตอนเข้าเกียร์เลยจริงๆนะไปดูภายไปดูภายนอกกันนะครับภายนอกก็จะเป็น ไฟหน้านะครับที่เป็นของ Alpharex นะเดี๋ยวพาไปดูกัน เปิดไฟปุ๊บมาไปดูกันด้านนอกนะครับก็จะกลายเป็นไฟหน้าของ Alpharex นะครับตอนแรกอะตอนยังไม่ใส่กันชนหน้าเราจะรู้สึกว่ามันดูแปลกๆหรือเปล่าวะแต่พอใส่เข้าไปแล้วแบบสวยมากสวยมากนะครับอันนี้คือไฟหน้า Alpharex นะครับทั้งหมด มันจะมีสองสีทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสีที่เป็นรมดำอันนี้รมดำแล้วนะครับแต่นี่คือเราเปิดไฟอยู่ไม่งั้นตัวเวลาเราปิดไฟเนี่ยไอ้เส้นที่เป็นไฟ daytime running light เส้นเนี่ยครับมันจะกลายเป็นสีขาวแบบนี้เลยแต่อันนี้คือพอดับไฟปุ๊บมันจะกลายเป็นโคมดำอยู่นะครับแล้วก็โปรเจคเตอร์จะทั้งหมดเป็นแบบข้างละห้าเมตรซึ่ง สว่างกว่าของเดิมแบบ มากมากมากแบบรู้สึกได้แค่เราอยู่แค่นี้เรามองแสงรอบๆคือยังรู้สึกได้ว่ามันสว่างกว่าของเดิมนะครับแล้วก็จะมีไฟหรี่ตรงนี้ข้างๆติดมาด้วยอันเนี้ยไฟหน้า Alpharex เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้ง FL5 กับ เอฟ อี รถบ้านก็สามารถใส่กันได้ทั้งคู่นะครับเพื่อนๆถ้ามี เอฟ อี อยู่แล้วรู้สึกว่าอยากได้ไฟหน้าจังเลยตัวเนี้ยก็สามารถใส่ได้ทั้งคู่นะครับก็จะหน้าตาหล่อประมาณนี้แหละครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่เต้ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยครับว่าหมด episode นี้จะเป็นอะไรต่อกับรถคันนี้นะเพราะว่ามันเต็มจนไม่รู้จะเติมยังไงแล้วต้องขอบคุณพี่เต้มากๆนะทีนี้ขอบคุณพี่เต้มากๆนะครับและที่สำคัญผมจะไม่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจะฝากบอกพี่เต้ว่าถ้าพี่เต้ขายรถคันนี้ <laughs> บอกผมนะครับ <laughs> อ้าวแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเจอกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย